สวัสดีครับสำหรับการจับสลากนะครับแบ่งกลุ่มนะครับผมอย่างที่ผมอธิบายไปใน อะไรนะไปใน Facebook ไปในกลุ่มเนาะไปกลุ่ม Facebook PES Crazy Super League ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งที่ 2 นี้นะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้เข้าแข่งขัน 11 ทีมนะตอนแรกผมว่าจะจับคู่แบบน็อกเอาท์นะแต่เอาไปมาเฮ้ย มันรู้สึกว่า มันเป็นเลขคี่ไงมันก็จับคู่ไม่ค่อยได้ ก็เลยประกาศ 11 คนเลยแล้วก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มเลย กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะครับผม กลุ่ม 2 กลุ่มแรกจะมีกลุ่มละ 4 ทีมนะครับกลุ่มละ 4 ทีมนะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งจะมี 3 ทีมนะครับผมแข่งขันแบบ round robin นะครับแข่งขันแบบ round robin คือพบกันหมดในกลุ่มนะครับผมแล้วก็เอาคะแนนนะครับผมจัดอันดับคะแนนนะครับผม แชมป์กลุ่มนะครับแชมป์กลุ่มจะได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ทันทีนะครับกลุ่ม A กลุ่ม B แชมป์กลุ่ม A แชมป์กลุ่ม B แชมป์กลุ่ม C นะครับผมส่วนรองแชมป์นะครับผมรองแชมป์อันดับ 2 นั่นแหละอันดับ 2 จะเอามาจัดอันดับนะครับผมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดนะมาจัดอันดับเรียงกันนะครับเรียงกัน โดย การจัดอันดับนั่นก็คือการ มันมีทีมที่มันมีกลุ่มทีมกลุ่มหนึ่งที่มี 3 ทีมใช่ไหมอีก 2 กลุ่มมันจะมี 4 ทีมนะครับผมก็เลยต้องทำการเหมือน คัดบอลฟุตบอลเอเชียนะครับผมในการตัด ทีมบ๊วยออกก่อนนะครับตัดทีมบ๊วยออกก่อนใน 2 กลุ่มแรกที่มี 4 ทีมใช่ไหมครับตัดกลุ่มบ๊วยออกแล้วก็นับเฉพาะ นับคะแนนนะครับประตูได้เสียเฉพาะ ทีมที่เจอกัน round robin นะครับ round robin ทีมอันดับ1 2 3เจอกันนะครับแต่ทีมบ๊วย ถ้า ทีมไหนเจอทีมบ๊วยก็ตัดคะแนนตัวนั้นออกไม่เอานะครับเรามาจัดอันดับใหม่นะครับอันดับ1อันดับ2มาเรียงกัน1 2 3เฮ้ยมันได้เปล่าวะ ก็ น่าจะได้นะน่าจะได้นะเดี๋ยวผมมาเรียงมันจัดอันดับ2ที่ดีที่สุดมี2ก็มี2ทีมที่จะจัดอันดับนะครับ2ทีมที่จัดอันดับเข้าไปนะครับเข้าไปส่วนทีมกลุ่มที่มี3กลุ่มที่มี3ทีมอ่ะ กลุ่มที่มี3ทีมอ่ะอันดับ2ก็จะได้เข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยมันก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันเล็กน้อยครับด้วยเงื่อนไข ระบบ11ทีมไงมันมีแค่11ทีมไงถ้ามันมี12ทีมอ่ะโอเคผมจะแบ่งกลุ่มแบบง่ายหน่อยแต่อันนี้มันมี แต่มันมี 11 ทีมมันก็เลยเป็นเลขคี่อ่ะเป็นเลขคี่มันไม่ใช่เลขคู่ไงก็เลยต้องจัดแบบระบบแบบเอเชียเนาะบอลแบบเอเชียก็จัดอันดับ 2 ที่ดีสุดก็มี 2 กลุ่มนะครับตัดทีมบ๊วยออกแล้วก็มาเรียงกันใหม่ว่า เฮ้ยใครได้อันดับ 2 ที่ดีสุด ก็ที่จริงมันก็มีแค่ 2 กลุ่มเนาะ2กลุ่ม2ทีมเนาะ2ทีมนะฮะก็คือทีม A ทีม B นะส่วนใหญ่จะเป็นทีม A ทีม B เนาะแล้วก็ทีม C นี่คือแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์ก็เข้าไปเลยนะครับแล้วจะได้ทั้งหมด แชมป์กลุ่ม 3 ทีมรองแชมป์กลุ่ม 3 ทีมนะครับก็เป็น 6 ทีมเอามาเล่นเอามาไขว้กันครับ รองแชมป์เจอกับ รองแชมป์เจอกับแชมป์นะครับของแต่ละกลุ่มนะแต่ละกลุ่ม ก็เอามาไขว้กันนะครับต่างกลุ่มกันนั่นเองนะเอาก็มาไขว้กันทีม แชมป์กลุ่มก็มาไขว้เจอทีมรองแชมป์กลุ่มอีกทีมนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีมรองแชมป์กลุ่มอีกทีมนึงก็มาเจอกับทีมแชมป์กลุ่มอีกทีมนึง อาจจะงงแต่ผมเดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวผมจัดให้ว่าโปรแกรมการแข่งขันกำหนดเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมประมาณนี้ 11 ทีม 3 กลุ่มนะครับเอาแชมป์กลุ่มเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ส่วนรองแชมป์กลุ่ม ที่มันมี 4 ทีมเอามาจัดอันดับก่อนนะครับเอามาจัดอันดับก่อนโดยการตัดทีมบ๊วยออกก่อนแล้วก็ คะแนนทีมบ๊วยเราก็ไม่เอาเราก็จะมาเรียงกันใหม่ว่าเอ้ย ได้เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับแข่งแบบ round robin นะครับแข่งแบบ round robin ก็ทีมที่มี 4 ทีม ทีมที่มี4ทีมแข่งแบบ round robin ก็ไม่มีเหย้าเยือนนะครับแข่งเจอกันหมดพบกันหมดก็คือว่า ก็จะได้แข่ง3นัดทีมที่มี3ทีมนะส่วนทีมที่มีทีมที่มี4ทีมจะได้แข่ง3ทีมละ3นัดนะครับเจอกันหมดส่วนทีมที่มี3ทีมก็จะได้แข่ง2นัด ก็จะแข่งน้อยกว่า1นัดนั่นเองนะครับผมโอเคมาจับสลากกันเลยจับสลากกันแบบตรงๆตรงนี้นะผมไลฟ์ ผมไลฟ์ให้ดูเลยผมไลฟ์ให้ดูเลย นะครับผม ตรงนี้ copy มาให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ฟืบ เดี๋ยวนะ มาวางเลย มาวางเลยนะครับนี่ครับมาวางแล้วก็ให้มัน random เองเลยนะครับ กด now ปึ้ง random ไหมเรียบร้อยครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กลุ่ม1กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นั่นแหละนะครับผม กลุ่ม A นะครับก็คัดมาแล้วนะครับก็มี Fox ผู้ล่าแต้มนะครับผมกลุ่ม A นะ แล้วก็เกมสุนัขผู้ล่าเหยื่อ ชื่อฉายาทำไมมันยาวจังเนี่ยฮะ เก็ต อีกทีมหนึ่งเก็ตขอร้องน้องอย่าปิดเปิดเน็ต <laughs> ยาวเกินนะฉายาแต่ละคนนะ ไอซ์ราชันแห่งคลองจิก โอ้โหนะครับกลุ่ม B กลุ่ม B Big The Rap อย่างงี้สิมันมีสั้นๆหน่อยนะ แล้วก็มีแกมมานะครับผมแล้วก็มีไพรส์นะครับแล้วก็มีเจ้าแห่งโอเจ้าเวหาแห่งโอซาก้านะครับผม กลุ่ม C นะครับมี3ทีมนะพีทบางเขนภูรองเท้าแตะแล้วก็บาสดีบุกนั่นเองนะครับ ตามนี้ละกันตามนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันนะครับเดี๋ยวผมจะจัดแล้วก็ประกาศในกลุ่มเพจอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ไปจัดแข่งกันเลยนะครับอัดหน้าจอของทั้ง2ทีมด้วยนะอัดหน้าจอด้วยอัดหน้าจอทีม ค่าพลังไม่เกิน 3,500 นะ ค่าพลังไม่เกิน 3,500 เดี๋ยวผมจัดโปรแกรมไปแข่งนัดแรกพร้อมกันนะครับผมก็ส่งไปแล้วท่านผู้ชมก็แล้วหลายๆท่านก็ส่งอัพขึ้นเข้าไปในกลุ่มนะ อัพเข้าไปในกลุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปพากเนาะเอาไปพากเกมนะครับผมไปพากต่อนั่นเองนะครับหรือจับคู่แล้วก็ส่งมาใน inbox หรือเปล่าวะ เฮ้ยอัพโหลดเข้ากลุ่มเลยดีกว่าอัพโหลดเข้ากลุ่มเลยดีกว่าจะได้รู้ผลเนาะจะได้รู้ผลว่าคู่ไหนแข่งอะไรเป็นยังไงบ้างเนาะเอาสำหรับ ใครที่ชนะก็เป็นคนอัพแล้วกันเนาะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วคนที่แพ้ก็ไม่อยากจะอัพแล้วนะใครที่ชนะก็เข้าไปอัพนะครับกติกาก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเน็ตหลุดเน็ตอะไรถ้าระหว่างเกมการแข่งขันถ้ายังอัดไว้อยู่ก็ส่งมาให้ดูก่อนว่าอ๋อเนี่ยมันมีเน็ตหลุดนะ ยังคงผลณตอนนั้นไว้อยู่นะครับแล้วก็แข่งเวลาที่เหลือนะครับแข่งให้จบเวลาที่เหลือนะครับหรือว่าจะเอ้ย ผมยอมแพ้บายอันนั้นก็แล้วแต่นะไปตกลงกันนะครับตกลงกันเองว่าเฮ้ยจะแข่งใหม่กันไหมถ้ายอมรับทั้งสองฝ่ายว่าแข่งใหม่ก็โอเคแต่ถ้าแบบว่าเอ้ยอันนี้ผมรู้สึกว่าเกมผมสู้ไม่ได้ผมอาจจะ ผมแพ้ไปเลยหรือว่าเฮ้ยผมจะขอแข่งต่ออีกครึ่งนึงอะไรเนี้ยก็อีกเรื่องนึงนะก็ไปคุยกันได้นะก็อารมณ์อร่วยกันไปนะครับผม โอเคครับได้เรียบร้อยประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทำตารางมาให้เนาะโอเคครับ